ในช่วงบอลโลกก็จะมีข่าวบอลโลกซะเยอะครับวันนี้เรามาประเด็นกับข่าวพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างแม่หายไปซะนานเลยเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับก็มีข่าวว่าไมเคิลบีจอร์แดนนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังหลายคนนะครับน่าจะรู้จักจากบทบาทคิวมองเกอร์ในแบล็คแพนเตอร์หรือพระเอกจากหนังมวยเรื่องครีดซึ่งมีข่าวนะครับว่าไมเคิลบีจอร์แดนผู้นี้ครับได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของใหม่สโมสรบอร์นมัธและทวิตเตอร์ทางการสโมสรบอร์นมัธก็ได้มีการทำประกาศรูป welcome หรือต้อนรับกันเลยทีเดียวดังนั้นว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเรานะครับจะขอพาไปลงรายละเอียดกับเรื่องนี้กันสักหน่อยว่านักแสดงชื่อดังคนนี้ได้เข้ามามีบทบาทกับบอร์นมัธได้อย่างไรและเขานะครับจะมีส่วนในการเป็นเจ้าของมากน้อยขนาดไหน โดยเรื่องราวนะครับผมเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาหลังจากแม็กชิมเดมินเจ้าของบอร์นมัธคนก่อนได้ขายหุ้นตัวเองด้วยมูลค่าราว120 ล้านปอนด์ให้กับกลุ่มทุนที่ชื่อว่า Black Knight Football Club ซึ่งนี่นะครับเป็นกลุ่มทุนที่นำโดยบิลโฟลี่นักธุรกิจชาวอเมริกันผู้เป็นเจ้าของทีมฮอกกี้เวกัสโกลเด้นไนท์ในอเมริกาและก็บิลโฟลี่คนนี้แหละครับเป็นคนที่เข้ามารับตำแหน่งประธานสโมสรคนใหม่ของบอร์นมัธและถ้าถามว่าไมเคิลบีจอร์แดนเข้ามามีส่วนอย่างไรก็ต้องบอกว่านักแสดง A-list คนนี้ครับเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของกลุ่มทุน Black Knight Football Club กลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของใหม่บอร์นมัธนี่แหละครับเขาจึงมีศักดิ์เป็นหนึ่งในเจ้าของแต่ก็เป็นส่วนน้อยเพราะว่าไมเคิลบีจอร์แดนนะครับถือหุ้นกับกลุ่มทุนเป็นสัดส่วนไม่เยอะมากโดยในประกาศทางการเปิดตัวเจ้าของใหม่บอร์นมัธนะครับก็มีการระบุชื่อของไมเคิลบีจอร์แดนอย่างชัดเจนและก็ระบุหน้าที่นะครับที่ไมเคิลบีจอร์แดนจะเข้ามาช่วยงานสโมสรโดยจะเป็นเรื่องของด้านการตลาดระดับโลกและความเป็นสากลของสโมสรหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นด้าน PR หรือผู้ช่วยสร้างภาพลักษณ์และทำให้สโมสรแห่งนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นไมเคิลบีจอร์แดนสามารถทำสิ่งนั้นได้ทันทีเพราะว่าพี่แกยังไม่ต้องขยับลงมือทำอะไรพูดอะไรด้วยซ้ำหลังจากโซเชียลมีเดียทางการของบอร์นมัธประกาศถึงเรื่องเจ้าของใหม่พวกเขาก็ต่อด้วยการทำรูปลงประกาศต้อนรับไมเคิลบีจอร์แดนด้วยคำว่า Welcome to AFC บอร์นมัธซึ่งไอ้รูปนี่แหละครับก็กลายเป็นข่าวดังไวรัลไปทั่วโลกว่านักแสดงชื่อดังอย่างไมเคิลบีจอร์แดนได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนเจ้าของสโมสรบอร์นมัธข่าวแพร่ไปทั่วทั้งวงการฟุตบอลกีฬารวมไปถึงข่าวบันเทิงเราจะเห็นได้เลยครับว่าแค่พี่แกนะครับจับพลัดจับผลูมามีส่วนกับบอร์นมัธมันก็ช่วยสร้างกระแสให้กับสโมสรได้ทันทียืนยันง่ายๆจากโพสต์ต้อนรับเขาในทวิตเตอร์ที่ผ่านมาแค่คืนเดียวมีคนกดไลค์กว่าแสนคนนี่คือแค่ทวิตเตอร์และโพสต์เดียวนะเนี่ยก็ต้องมารอดูกันละครับว่าหลังจากนี้ไมเคิลบีจอร์แดนจะเข้ามามีส่วนกับบอร์นมัธในงานด้านไหนแต่ที่แน่ๆล่ะครับคือเจ้าของสโมสรใหม่หรือประธานสโมสรใหม่อย่างบิลโฟลี่การันตีแล้วว่าจะมาเพิ่มช่วยงบให้กับสโมสรพร้อมพัฒนาศูนย์ฝึกและทีมอะคาเดมี่ให้ด้วยโดยปัจจุบันนะครับบอร์นมัธกำลังอยู่อันดับ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคะแนนห่างโซนตกชั้น 3 แต้มซึ่งหากในซีซั่นนี้พวกเขาสามารถอยู่รอดต่อได้ก็ถือว่ามีโอกาสดีที่ทีมนี้นะครับจะมีแนวทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆหรือกลายเป็นทีมประจำในลีกสูงสุดได้ท้ายที่สุดเราก็อย่างที่บอกแหละครับว่าการอยู่รอดยังเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดในตอนนี้ของบอร์นมัธและเรามารอดูผลงานของเดอะเชอรี่หลังจากมีเจ้าของใหม่และมีนักแสดงดังอย่างไมเคิลบีจอร์แดนเข้ามาช่วยจุดกระแสของทีมทีมมันจะพุ่งขนาดไหนรอดูกันต่อไปได้เลยนะครับและนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟาวเอิมนี่ยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ